นะฮะ
ซึ่งตอนนั้นเราก็แบบว่าใหม่ๆครับแบบว่ายังไม่เป็นอะไรเลยก็เข้าไปเสร็จแล้ว
อืม
คือว่าตอนนั้นเป็นแต่เต้นแต่ร้องเพลงยัง
ครับ ร้องเพลงก็
<laughs> ร้องเพลง
ไม่ได้เลย
ยังไม่
ฮะ
ก็คือได้แต่ร้องแบบธรรมดาร้องอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ครับ ลองแบบเพี้ยนบ้างอะไรบ้าง
บ้างแบบทฤษฎีตาม
อาปากแหกปากไปธรรมดาอะไร
ใช่
อ่าฮะ
อย่างเงี้ย
แล้วก็เข้ามาได้จนเหลือยี่สิบคน
จนเหลือยี่สิบคน
ครับ
ยี่สิบคนนี้ก็อ่าเป็นในรุ่นที่หนึ่งคือมีทั้งหมดยี่สิบคนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ถูก
ต้องทำอะไรบ้างครับ
ฮะก็
ถูกครับ <laughs> ยัง
ยังยัง
ทำอะไรบ้างครับ
ครับก็
หนึ่ง
หลังหลังจากเข้ามาได้ครับเราก็จะมีการเรียนเต้นเรียนร้องเพลง
ครับ อืม
เรียนอะไรต่างๆอีกมากมายฮะทุกวันครับ
ครับ
มีวันหยุดแค่สองวันในอาทิตย์หนึ่ง
คือวันพฤหัสกับวันอาทิตย์
ตลอดที่เข้าโครงการนี้
ซึ่ง
G Junior เนี่ยนะ
จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราจะเรียนเป็นเต้นแจ๊สกับร้องเพลงสลับกัน
ครับ
แล้วก็วันเสาร์จะเรียนฮิปฮอป
อืม
เพราะว่าแจ๊สมันจะเป็น basic ของการเต้นทุกอย่าง
ครับ
ครับอืมก็คือเรียนเกี่ยวกับการเต้นร้องด้วย
ใช่ครับร้องด้วย
ครับ
ตอนเรียนอยู่นานเท่าไหร่ครับผมในโครงการ G Junior
หนึ่งปีครับ
หนึ่ง
หนึ่งปีหนึ่งปีด้วยกันตอนนั้นเขาใช้คำว่าอะไรเป็นศิลปินฝึกหัดใช่ไหมครับ
ศิลปินฝึกหัดครับ
ศิลปินฝึกหัดของ G Junior รุ่นที่หนึ่งแต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยในระหว่างที่ทั้งสองคนเป็นศิลปินฝึกหัดเนี่ยก็ได้มีโอกาสที่ดีในการที่ไปขึ้นคอนเสิร์ตด้วยหลายต่อหลายคอนเสิร์ตเลยใช่ไหมครับอ่าเริ่มจากคอนเสิร์ตแรกก่อนนะครับ
อ่าฮะ
คือ
ก็คอนเสิร์ตแรกก็จะคือคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต for Fan ของพี่เบิร์ด
For Fan ของพี่เบิร์ด
อ่า
คือเหมือนเราไปขึ้นไปเปิดงานให้เขาไปกับกลุ่ม
ครับ
G Junior ครับยี่สิบคน
เป็น ครับผมเป็นยังไงบ้างครับคอนเสิร์ตครั้งนั้นต้องเตรียมตัวยังไงแล้วก็
ฮะ โอ้โหแบบว่า
เตรียมตัว
พอถึง
เตรียมตัวสองเดือนด้วยกันนะฮะ
กันสองเดือนเต็มๆเต้นเพลงเดียว
สองเดือนเต็มๆอ่ะแต่ถือว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดี
<laughs> สองเดือนเต็มๆเพราะว่ามีเต้นด้วยครับ
ครับผม
ครับ
อืม
ฮะ
ก็ คอนเสิร์ตในครั้งนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็
บรรยากาศพอถึงวันจริงๆแล้ว
ตื่นเต้นทีเดียวครับเป็นคอนเสิร์ตแรกก็แบบว่าพอขึ้นไปเสร็จก็แบบกลัวว่าแบบจะไม่มีใครรู้จักอะฮะ
ใช่ ครับ
อืมแล้วเป็นไงครับพอขึ้นไป
ก็ไม่มีใครรู้จักจริงๆ
ก็ไม่มีใครรู้จักจริงๆแล้ว
<laughs> ก็เหมือนแบบว่าเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเราด้วยเป็นการออกสื่อครั้งแรก
<laughs> เป็นฝึกหัด
แต
ครับ
แล้วแบบว่า
่แต่เขาก็มีเฮตามกันไปบ้างแบบ
ใช่
อืม
อ้าอ้า
ใช่
อะไรเงี้ยฮะ
ตื่นเต้นไหมตอนนั้น
ก็ตื่นเต้นมากครับคือขึ้นไปขาสั่น
ครั้งแรกเลย คอนเสิร์ตใหญ่ด้วย ขาสั่นเลยนะฮะ
<laughs> ครับ
อันนั้นคือครั้งแรกไปกันทั้งหมดยี่สิบคน
ครั้งแรก ยี่สิบคน
ครับ
นะครับหลังจากคอนเสิร์ตครั้งนั้นก็มีต่ออีกมีคอนเสิร์ต
พัทยา
พัทยาใช่ไหมครับที่พัทยา
Music Festival
Music Festival ไปกี่ปีครับผม
สองสาม
สองครั้งประมาณ
ครั้งแล้วครับ
สองครั้งนะ
สองครั้งนะครับก็คือปี สองพันสาม กับปี สองพันสี่ นั่นเองนะฮะอันนี้
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับคอนเสิร์ตครั้งแรกเนี่ยลักษณะของคนดูกลุ่มของคนดูก็จะหลากหลายมากยิ่งขึ้นเป็นยังไงบ้างครับที่พัทยา
ครับใช่
Music Festival ทั้งสองครั้ง
ก็ช่วงนั้นก็จะมีแฟนคลับนะครับคือว่าเขามา
อืมครับ
อืม
คอยให้กำลังใจอะไรเป็นกลุ่มน้อยๆคือแบบ
ครับ
ยังไม่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เยอะขึ้นเรื่อย
อืมเป็นโอกาสที่ดีเหมือนกัน
ๆใช่ครับ
ที่ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตตอนนั้นยังตื่นเต้นอยู่บ้างไหมหรือ
มีบ้างครับ
ก็ตื่นเต้น
โอเคละ
ฮะ
ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน
ยังตื่นเต้นอยู่
ยังคือทุกเวทีเราจะตื่นเต้นนะครับเหมือนแบบว่าเราจะรู้สึกเหมือนเป็นเวเวทีแรกของเราเสมอเราจะได้ทำให้ดีที่สุดอะครับ
อืม ครับ ตอนนั้นที่ไปแสดงที่พัทยา Music Festival เล่นนานไหมครับ ประมาณ
ประมาณมันเป็นเมดเล่ประมาณสามเพลงติดกันนะ
อืมประมาณ
อืม
ครับแล้วก็
ฮะ
ก็นานกว่าฟอร์แฟน
นานกว่าครับ
ฟอร์แฟน
ใช่
อ่าฮะ
เป็นครั้งแรกที่ไปต่างจังหวัดด้วยฮะ
ครับ
ใช่แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่ทางนักร้องญี่ปุ่นเขามาด้วยเราก็ไปร้องด้วยหลังจากเขาครับ
ครับ อื
และจำได้ว่าเราก็พักโรงแรมเดียวกันหรือเปล่า
ม ครับ
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ จำได้ว่า
<laughs> อันนี้อยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่า
อ๋อ
<laughs>
อ๋ออันนั้นมันทีแรกครับคือ
ครั้งแรกมันมีสองครั้ง
มันมีสองครั้งอันที่ทางญี่ปุ่นยังไม่มาคือเราไปพักที่โรงแรมนั้น
ครับ ครับ
แล้วพอญี่ปุ่นมาเขาก็ไปพักโรงแรมนั้นเหมือนกัน
เออเราถือว่าพักโรงแรมเดียวกันเพราะว่า <laughs> เราไปพักโรงแรมโอเคไหมฮะ
โอเคครับโอเคครับ
อ่าเราเข้าใจไหมแล้วเราเข้าใจไหมแล้ว
แต่เพียงแค่คนละครั้งแค่นั้นเอง เราถือว่าเราพักโรงแรมเดียวกันแต่เพียงแค่คนละปี
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคไหมฮะ ถูกต้อง
ก็สับสน
แต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับสำหรับคอนเสิร์ตที่ทั้งสองคนได้ไปมีโอกาสร่วมขึ้นคอนเสิร์ตด้วยมีหนึ่งคอนเสิร์ตก็คือ J อ่า
เอเชียนป๊อป
Asian Pop
Asian Pop Concert นะครับอืม
ฮะ
ใช่คือคือตอนนั้นทางจำญี่ปุ่นนะครับเขามาร้องที่ประเทศไทยแล้วเราก็ได้เหมือนกับว่าได้เกียรติรับเชิญไปเป็นแบบ guest ให้เขาก็ไปช่วยร้องอะไรอย่างนี้ไปเต้นนะครับ
อันนี้ก็ ครับ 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 อื ม
จะไปขึ้นถึงสองครั้งด้วยกันฮะคือ
ดีใจมาก
ครั้งแรกเราจะไปเปิดงานครับ
ครับ
ครั้งแรกเราไปเปิดงานครั้งที่สองเราได้แบบรับเกียรติแบบยิ่งใหญ่มากไปเต้นกับเขาครับแบบ
ครับครั้งที่สองเราก็
อืม
ว่าดีใจมากครับ
ฮะ
เป็นไงบ้างครับคอนเสิร์ตครั้งนี้คนดูเยอะมาก
เยอะมากครับ
คือแบบว่า
เยอะมากแฟนคลับอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ ครับมาก
อืมอ่าครับ
ได้เต้นกับแท็กกี้ซึบาสะครับโอ้โห
ฮะ
ครับ
ยอด
ก็เป็นความภูมิใจความรู้สึกดีๆอีกหนึ่งคอนเสิร์ตเหมือนกันแต่ก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ
ใช่ ครับ ครับ
อันนี้เรียกว่าเป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะฮะเพราะว่านอกจากเล่นคอนเสิร์ตในเมืองไทยแล้วมีโอกาสที่ไปต่างประเทศด้วย
ฮะ
ครับ
ไปที่ไหนมาครับผม
อ๋อครับ ที่ญี่ปุ่นฮะ
ไปที่ญี่ปุ่นมาไหนลองเล่าสักนิดหนึ่งว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วพอไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วตอนแรกเราถูกรับเชิญนะครับจากทางคุณจอห์นนี่ทางบริษัทจอห์นนี่จูเนียร์
ครับ ครับ
ให้ไปเป็น guest ให้กับวง News ของเขาซึ่งกำลังจะมีคอนเสิร์ต
อืม
New Snow Concert ที่โตเกียว
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเราก็ไปก็ประมาณอยู่หนึ่งอาทิตย์นะครับ
อืม
ร้องเจ็ดรอบนะครับร้องวันละสองรอบบ้างวันละสามรอบบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
คือลงจากเครื่องเสร็จเราก็ไป blocking กับเขาไปซ้อมในห้องห้องซ้อม
คือไม่ได้กินข้าวเย็น
ก็คือทั้งซ้อม
<laughs> ใช่
แล้วก็ขึ้นขึ้นจริงๆนี่ครั้งครั้งเดียวหรือว่าหลายๆครั้งครับผม
ขึ้นประมาณขึ้นทั้งหมดมาสี่วันนะครับแต่ว่า
หลายครั้งเลยครับ
สี่วันเต็ม
วันหนึ่งรอบหนึ่งวันหนึ่งสองรอบอีกวันหนึ่งสามรอบวันหนึ่งสองรอบอะไรเงี้ยครับ
ๆอืมโอ้โหอันนี้คือของศิลปินนิวส์
ใช่นิวส์
ใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีศิลปินอื่นด้วย
ก็มีของยายาย่า
ยายานะ
ครับเป็นยังไงครับ
แล้วก็ได้ไปเจอคิงกี้คิดด้วยครับ
อันนั้น
ฮะ
อืม กับทั้งสามทั้งสามศิลปินของญี่ปุ่นที่เราไปไปร่วมในงานคอนเสิร์ตของเขาด้วย
คือสนุกครับเราได้แบบเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง
ฮะ
มันแตกต่างจากเวลาขึ้นคอนเสิร์ตในเมืองไทยอะไรยังไงบ้างไหมครับ
หลายๆอย่างด้วย
อืม
มากครับเพราะว่าคนดูเป็นคนญี่ปุ่นด้วยแล้วปกติเราจะเจอแต่คนไทยอะครับ
<laughs> มากเลยครับ อ่าฮะ ครับ
คนญี่ปุ่นเราก็ไม่รู้ว่าแบบเออเราไปครั้งแรกเขาจะรู้จักเราหรือเปล่าเขา
แล้ว
อืม
จะแบบ
ก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดกับเขารู้เรื่องหรือเปล่าอะไรประมาณ
ครับ
ใช่
เนี้ยฮะ
ต้องมีพูดภาษาญี่ปุ่นอะไรกับเขาด้วย
ใช่
มีฮะ
ไหมฮะ
เราก็ตอนนั้นช่วงนั้นเรียนอยู่เป็น
จำเอา
basic ของภาษาญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ฮะ
แล้วไปถึงเขาแบบว่าให้อยากให้เราพูดแบบเยอะกว่านั้น
อ่า
เราก็ต้องจำเราก็ต้องรู้ความหมายด้วยแล้วก็
อืมฮะ
แบบว่าสื่อออกมาให้ได้แบบว่า เนื้อความอะครับ
อืมมันก็ต้องเตรียมตัวเยอะเหมือนกันมากกว่า
ใช่ก็เขียนไปเลยครับบนมือครับแถบนี้
ครับ
<laughs> เขียนไปเลยแถบนิ้ว
<laughs> เป็นภาษามาเลยเนี่ยเขียนเป็นภาษาไทยเลย <laughs> แล้วก็พูดกับเขาแล้วเป็นยังไงครับ
ใช่
feedback ของอ่าแฟนเพลงหรือว่าคนคนดูคอนเสิร์ตที่นู่น
คือดีดีมากครับคือแบบว่า
อืม
คือเราไปร้องอะครับแล้วเขาก็เหมือนว่าโบกพัดแล้วก็ร้องตามด้วย
ครับ อืม
ครับ
ครับตอนแรกกลัวบอกว่าเอ๊ะถ้าไปแล้วแฟนเพลงหรือคนญี่ปุ่นเขาจะรู้จักเราหรือเปล่าเขาจะให้การต้อนรับ
เขาจะเงียบหรือเปล่า
เขาคือขึ้นไปแล้วกลัวกริบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่เขาบอกว่าพอคอนเสิร์ตเสร็จเรียบร้อยจบเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เขาจะเงียบหรือเปล่า
สองหนุ่มคนนี้เนี่ยนะฮะทำเอาสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินของญี่ปุ่นนี่เกือบแตกเลยนะครับ
เออก็ประมาณหนึ่งฮะก็แบบว่า
ยังไงครับประมาณหนึ่งนะลองเล่าให้เหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับในวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
คือ
เรากลับบ้านตามปกติ
กลับโรงแรมไม่ใช่บ้าน
เออกลับ
อ่ะ
มีบ้านเลยเหรอ
โรงแรม
โรงแรมคือแล้วก็เดินไป
นึกว่ามีบ้านอยู่ญี่ปุ่นนะฮะ <laughs> กับโรงแรมที่พัก
คือเดินไปตรงรถไฟฟ้าใต้ดินฮะก็รอพี่เขา
ครับ
หยอดบัตรอยู่ฮะ
ใช่ใช่
อืม
แลกบัตรแล้วก็รอสักพักนึงมีคนมาขอถ่ายรูป
ครับ
สามคน
คือเขาจำเราได้จากคอนเสิร์ตนะครับ
อืมคือเป็นคนที่ไปดูคอนเสิร์ต
ก็มาขอถ่ายรูป
ใช่
ครับ
แล้วก็เริ่มเริ่มกรูเข้ามาประมาณสี่สิบห้าสิบคนได้ฮะก็แบบ
ฮะ
จนแบบว่า
เริ่มจากคน
จน
คนคนเดียวก่อนใช่ไหมฮะคนสอง
คนสองคนนะครับ
แล้วข้างนอกมันเป็นถนนด้วยไงฮะแล้วแบบคนเยอะมาก
คนก่อน ครับ
ทางเข้ารถไฟฟ้าใต้ดินมันจะเป็นทางช่องบล็อกเงี้ยทางเปิดอย่างเงี้ยครับ
จนแบบ มัน ติดขัดทางจราจรนิดนึงนะฮะ
ครับผม
คือว่ามีทางเข้าเดียว
อืม
ฮะแล้วมันติดขัดทางจราจรแล้วแถวนั้นก็มีพวกยามตำรวจอะไรอยู่ฮะเขาก็
ครับ
วิ่งวิ่งมาการการการออกฮะ
ใช่เพราะว่ารถวิ่งไม่ได้ครับ
อ๋อโอ้โหนี่
แล้วเราก็วิ่งหนีขึ้นแท็กซี่กลับบ้าน
ครับ
กลับโรงแรมครับกลับโรงแรม
แล้ว ตอนตอนนั้นเรารู้สึกยังไงเราเอ๊ะงงหรือว่ารู้สึกดีใจแล้วรู้สึกเอ๊ะเฮ้ยจำเราได้
ทั้งสองอย่างครับ
หมดเลยครับหมดเลยคือ
ด้วยเราอะไรยังไงบ้าง
หมดเลย
ตอนแรกงงก่อนครับทำไมเยอะอย่างนี้
ตอนนั้นอยู่กันสองคนหรือว่ามีพี่ๆทีมงานอยู่ด้วยหรือยังไง
สองคนแล้วพี่ๆทีมงานเขาหยอดไอ้นั่นอยู่นะ
มีพี่ๆทีมงานด้วย แต่ผมได้ยินเสียงในใจพี่เขาช่วยตัวเองเถอะเนาะ
อ๋อ
พี่ดันเข้าไปไม่ไหวแล้ว
<laughs> พี่ถือกล้องถ่ายอยู่น้องช่วยตัวเอง
โอ้ยได้สี่สิบห้าสิบคนผมว่าก็เยอะเหมือนกันนะ
แล้วก็มีตอนหลงในญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ยังไงครับ
คือเขามาขอถ่ายรูปไงฮะพี่ก๊อฟก็เดินไปไม่สนใจไม้เลยเดินไปไกลมากไม้ก็หลงแล้วเขาก็อ๋อพยายามเขานะจับมือเสร็จเขาเดินไปเลย
อ่า อ้าว
มาหันกลับมา
แล้วไม้ก็อยู่กลางกลางประเทศญี่ปุ่นตรงจุดไหนไม่รู้
หายไปแล้ว
เออ
แล้วคือมองมองไปรอบๆต้องหาคนที่ดูเด่นๆนะฮะ
อืม
แบบใส่เสื้อขนนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยฮะ ก็มองมองไปเจออยู่ประมาณยอดนู่นไกลมาก
อืมอยู่ไกลมากเลย
คือมีแบบว่าเรื่องแบบว่าตลกเยอะมากตอนที่ไปก็ก็แบบว่า
ฮะ
อืม
ไปเดินดูร้านเกมอะไรอย่างเงี้ยจนแบบหลงเพราะว่ามันเป็นสี่แยกนะครับแล้วทุกคนหายไปหมดแล้วผมไม่รู้จะทำไง
ครับ ครับ ทำไงอ่ะ
วิ่งกลับโรงแรม
<laughs> เออยังไงอะไรตั้งตั้งหลักโรงแรมไว้ก่อน
แล้วตอน แบบว่า ใช่
ใช่
อืมอืมก็
มีเก็บบัตรโรงแรมไว้
อะไรนะครับเอาเก็บบัตรโรงแรมไว้ถ้าเผื่อมีอะไรยืนบอกให้พาไปหน่อย
บัตรโรงแรมไว้ ยืมให้แท็กซี่บอกได้
โอเคนั่นคือประสบการณ์ดีๆที่ไปที่นู่นที่ญี่ปุ่นนะครับผมที่ประเทศญี่ปุ่นก็อย่างที่บอกนะฮะแฟนคลับทั้งที่ของที่เมืองไทยเองก็เยอะแล้วมีคนที่รู้จักเราแล้วก็ต้อนรับเราเยอะมากๆด้วยที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับเอาละครับแต่หลังจากนั้นแน่นอนนะครับงานเพลงอัลบั้มชุดแรกตอนนี้ครับก็ออกมาให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วและเป็น
ใช่
Channel V Thailand Spotlight ของเราประจำนี้ประจำเดือนนี้ด้วยนะครับ นับตั้งแต่การได้เป็นศิลปินฝึกหัดของ G Junior รุ่นที่หนึ่งเนี่ย กว่าที่จะมาถึงอัลบั้มชุดนี้ได้เนี่ยนะครับ ตลอดระยะเวลาถึงเท่าไหร่นะครับสาม
สามปีฮะ
สามปีเลยนะฮะ
ไม่รวมจีจูเนียร์ฮะ
ไม่รวม G Junior ด้วย
อีกหนึ่งปีก็เป็นสี่ปีฮะ
โอ้
ก็จริงๆถ้าอ่านในแบบว่าพวกปกอะไรพวกนี้ที่เขาเขียนไว้ว่าการทำงานสามปีครับอาจจะคิดว่า
ครับ
มันแบบว่าไม่มีอะไรแค่สามปีแต่ว่าในนั้นเนี่ยมันแบบมีความหมายกับเรามากเพราะว่าเราตั้งใจทุ่มเทแรงกายและแรงใจแบบว่าทำงานทุกอย่างของเราครับให้สำเร็จออกมาเป็นอัลบั้มเนี้ยครับ
อืม ครับ ครับผมอ่ะ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ มีทั้งความสุขผมผมมีมีท้อด้วยก็มี
ครับ
ถึงขนาดร้องไห้ก็มีเหมือนกัน
ใช่
โอ้โหอ่ะกว่าจะมาถึงอัลบั้มชุดนี้ได้ที่บอกว่าผ่านมาหมดแล้วนะฮะทั้งความสุขทั้งความท้อน้ำตา ความพยายามเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรจนถึงอัลบั้มชุดนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อ
<laughs> ครับ
ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ไปดูรายการเมาซี่อีกครั้งหนึ่งนะครับดีไหมครับ
ครับ ดีครับผมอยากดู
<laughs> ก็ พูดเล่นไปเบรกไปเบรกกันแป๊บหนึ่ง
เอาละฮะ
พักกันแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ถ้าใครอยากดูลอง เอส เอ็ม เอส มาบอกเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูช่วงท้ายรายการอีกครั้ง
ขอบคุณครับฆ่าผมเลยดีกว่า
ตอนนี้พักกันก่อนครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับ Golf_Mike กันต่อครับ